ค่ะก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เราก็เข้ามาสู่กับช่อง BYTH Channel กันอีกเช่นเคย และในวันนี้นะคะเราจะพาไปเล่นเกม Miniworld นะคะ ซึ่งเกม Miniworld นะคะก็จะเป็น map เอาชีวิตของเรานะคะ นี่นะคะถ้าใครอยากได้เล่นนะคะ ก็ตาม ไอ ดี เลยนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวไปเล่นกันเลยเนาะโอเคเนาะก็จะเป็นซันตาคลอสน่ารักน่ารักเนาะเดี๋ยวในวันนี้นะคะ เราก็จะปะทะทำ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 นี่นะคะฟาร์มอ้อยนั่นเองนะคะ แต่ยังไม่อัตโนมัติเนาะนี่ฟาร์มอ้อยเหรอก็แค่วาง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 แล้วก็จบใช่ป่ะอ่ะโอเคเออคงต้องวางใช่ไหมเออใช่ใช่วางเลยหนึ่งสองอู้ยอดเยี่ยมเออแล้วผมไปทุบทำไมนี่นี่ครับยอดเยี่ยมครับ นี่มันมีนี่ด้วยลายลายของเดินนะฮะนี่โอ้น่ารักมากๆเลย เดี๋ยวเรามาวางกันเลยเนาะโอเคเออแบบเออฟาร์มอ้อยอะไรอ่ะก็วางวางวางเช่นเดินเนี่ยก็วางวางเออมันง่ายนิดเดียวอ่ะเออเอาแล้วผมไปเผื่อกินด้วยดิเออเดี๋ยวผมจะบอกว่าเอออ้อยเนี่ยมันมีประโยชน์อะไรนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวมาบอกกันเลยเนาะอ้อยนะคะมันมีประโยชน์มากๆเลยนะฮะเช่นในการเลี้ยงวัวนะฮะแล้วก็ถ้าเราได้วัวเราก็ไปทำอาหารได้เออนั่นแหละคือเราอยากจะได้เนาะก็ในวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มอ้อยแล้วก็ฟาร์มนู่นเออผมยังไม่ได้พาไปใช่ไหมอ่ะพาไปดีกว่าโอเคตรงนี้นะคะก็จะเป็นฟาร์มนี่ฟาร์มอะไรนี่ฟาร์มต้นไม้นะคะเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มต้นไม้กันเลยเนาะโอเคเดี๋ยวมาทำฟาร์มต้นไม้กันเลยเนาะอ่าเก็บเกี่ยวข้าวนะคะข้าวมันก็ผมไม่ได้ยืน เอ เอฟ เค นะก็เลยมันอาจจะแบบไม่ไม่ค่อยจะมีเนาะใช่ผมไม่ค่อยจะได้ยืม เอ เอฟ เค สักหน่อยเพราะว่าเออไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> ก็ขี้เกียจไงเออรู้จักคำว่าขี้เกียจไหมเออแต่ผมเป็นคนที่โคตรจะขี้เกียจมากๆเลยนะฮะก็ประมาณนั้นอืม โอเค เสร็จแล้ว ไปทำฟาร์มต้นไม้ดีกว่านะฮะท่านผู้ชมเนาะก็ ผมขี้เกียจนะฮะโอเค โอเค นี่ เออเอาทั้งหมดเลยเอาทั้งหมดเอาทั้งหมดโอเคแบบนี้นะฮะ โอเคนะฮะเมื่อกี้เราทำฟาร์มอ้อยนะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำฟาร์มต้นไม้นั่นเองนะฮะก็ สวยงาม โอเคห้าทุ่มแล้วไม่ใช่เออ นี่ ก็จะ ได้นอนแล้ว ฮ่ายโน่นพระอาทิตย์จะตกโน่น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 คือแบบจะถามว่าอันนี้เป็น skin อะไรนี่ skin แม่มดแม่มดอะไรนะแม่มดขนมหวานนั่นเองเนาะน่ารักมากๆเลยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมผมถึงเลือกไอ้เจ้า เอ่อไอ้เจ้าตัวนี้ก็ไม่รู้นะฮะเอาพ่อสวัสดีพ่อ พ่อขายอะไรไหมพ่อ อ้าวพ่อขายอะไรวะเนี่ย เออใช่ห้าดาวเหรอพ่อผมไม่มีอ่ะพ่อ <laughs> เออแบบพ่อมาแล้วก็ต้องทักทายหน่อยสิเอออะไรประมาณเนี้ยแต่พ่อทำไมพ่อเวอร์ชันนี้มันดูแก่จังอะผมไปดูพี่เทคเกอร์มามันได้แก่ขนาดนี้เลยนะ อยู่ที่ skin ป่ะพ่อเออ ป้ายแบบจีนอ๋อ พ่อเป็นคนจีนใช่ไหมพ่อเออแบบนี้ <laughs> แล้วผมจะทำอะไรของผมเนี่ยสวัสดีปีใหม่ขอให้มีความสุขและเจริญรุ่งเรืองมาดูสินค้าของฉันเถอะ ไม่เอาพ่อมันมันแบบ <laughs> พ่อเป็นคนจีนนะพ่อผมพูดภาษาจีนไม่เป็นนะพ่อโอเคนะเดี๋ยวเรามาทำฟาร์มเอ่อฟาร์มต้นไม้นะคะซึ่งเราก็ได้เคลียร์พื้นที่นะคะซึ่งจะเป็นคลิปที่สั้นหรือว่าไม่สั้นก็ช่างมันเลยนะโอเค โอเคนะเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยเนาะก็จะหาประมาณ หนึ่งเอ่อหาประมาณตรงนี้เอ่อ หนึ่งเอ่อสามแล้วกันหนึ่งสอง สามแล้วก็อันที่สี่นะคะชิปประมาณแบบนี้หนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสามแล้วก็อันที่สี่ก็ ชึบ บึ๊บ หนึ่ง สองสามแล้วก็อันที่สี่ชึบแล้วก็บึ๊บ หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็ตรงนี้บึ๊บโอเคแล้วก็ หนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็ตรงนี้บึ๊บเลยนะฮะก็เดี๋ยวเราจะทำเลยนะหนึ่งแล้วก็สองแล้วก็สามแล้วก็สี่บึ๊บนี่ทำแบบนี้เลยนะฮะตรงนี้ก็จะพอดีนะฮะพอดีพอดีเลยเนาะ นี่นะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนที่วางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะโอเค อ้าว ที่ขุดพัง โอ้ my god เออที่ขุดพังแฮ่ผมจะบ้าไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย ที่ขุดพังนะฮะ เดี๋ยวเราขุดทำที่ขุดใหม่เลยแล้วกัน เออทำสองอันเลยนะฮะ ก็ เออ ก็ถ่ายคลิปอยู่นะฮะ ก็ห่างหายกัน ก็ไปนานเหมือนกันเนาะเออ เดี๋ยวมาทำที่ขุดชึบโอเคทำที่ขุดโอเค นี่ เดี๋ยววางต่อดีกว่า โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็ได้ทำการวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นการรอนะคะ ก็ในคลิปนี้นะคะ ก็สร้างแค่สองฟาร์มนั่นเองนะคะ เลยได้เจอพ่อนะคะ อะไรดีพ่อ คือพ่อเป็นขนมจีนอะ เออ แบบ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ก็แบบ เออไว้ไว้ละกันนะ ไว้ละกัน เออ เก็บเกี่ยวกันเถอะนะ เออ โอเค นี่ ชึบ นี่ ชึบเลย โอเคนะ ก็เป็นการสร้างแบบดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะคะ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เออ